ไม่มีใครลงเลยว่ะพี่ฝั่งเราฝั่งมันด้วย
มันบอกว่า
ผมอยู่ในวอลเนี่ยไอ้เคียแช่ผมทิ้งเลย ผมอยู่ไหนวะผมอยู่ N1
มันไปลงบ้างเด็กมันลงเปล่า
มีแต่ตัวเด็กๆพี่เด็กๆมาลงอยู่เป็นหัวการเดียนอยู่ใครไม่รู้
ไปเดี๋ยวเราไปฆ่าดีกว่า
แช่ผมทิ้ง มาผมอยู่ N1 เนี่ย
โอเค
แช่ผมทิ้งยับยับเลยเนี่ย แต่สองแช่แล้วเนี่ย มีดังเมจถึงว่าเดี๋ยวโดนแช่ที่3อีก
โอเค
เนี่ยระเบิดมันทีด้าระเบิดมันแช่ผมทิ้ง
มาที่ผมก็ได้รวมที่มี4คนเองเรา
ไม่ต้องผมอยู่ที่ใครก็ไม่รู้
เออนี่ไงมาโกอยู่นี่
ตรงไหนพี่
ไอ้มันไป W11
เนี่ยไปทำแต้มตรงนู้นเหรอ
นี่ไงเฟิร์สด้วย
โอเคเดี๋ยวผมไปผมกระทืบเด็กก่อน ไอ้แช่กู
นี่ไงไอเมสบอสด้วยอะไร ไอเฟิร์สก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวผมตามไป เรียบร้อยกูโดนใบอีกแล้วโดนใบอีกแล้วโดนใบอีกแล้ว โดนใบอีกแล้ว ตรงไหนพี่
ไอ้มันอยู่12แล้วไอเฟิร์สนะ
โอเค12นะ
ที่12มันเยอะเข้าเลยดีกว่า
ข้างใน12เลยเหรอ
ใน12ใน12ใน12เลย
โอเคกำลังไป จับแล้ว ตาย
ไอเจนยูอะไรอยู่น่าจะ
ไอ้คำดีนี่
11 มั้งรู้สึก
คำดีตบดิ ไอ้เขียวตายนะไม่เขียวตายนะ
ไปหามันก่อน
เขียวรอดไป กิโย
เดี๋ยวผมหาก่อน ไปอยู่เหรอวะ
เอาเดี๋ยวอะไรเลยพี่ ไปได้ปะ
ไม่มี
ไอเด็กนี่กระทืบได้ไออพอลโลเนี่ย
กำลังกูดาวจะมา โอเค
ตาย
เฮ้ยยัง
เอ้าเฮียไม่ตายมันกดโกดผมเห็นผมตบมันไม่เข้านึกว่าตายเมื่อกี้ มาเชิญตีผมหน่อยดิเชิญตีมาหน่อย
เออ
ตีเฟโลอยู่แล้วนี่หว่า
ซีซ่ามันที่ผมเลย จะไปหาคนเดือด
ตบให้หมดเลยตรงไหนเจอใครตบให้หมดเลย
โอเคได้
ลูกเล็กเด็กแดงตบให้หมดอ่ะ
นี่ อาโลไฮ
มัน จะได้ไม่ต้องมาตีเราให้มันแหยงไปจังหวะเราบวกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ต้องเอามัน
ดักเมจตัวไหนมาแช่ผมเมื่อกี้
โอ้โหมันฟรีว่ะ มันฟรี
หนีเข้าบ้านแล้ว อยู่กองล่างตรงล่างอะระเบิดเลยให้เฟโรเข้าไประเบิดอยู่แปลงแบทอยู่ มันจับเฟโรเหรอ จับเพื่อนกูเหรอ
แป๊บนึงนะแวะตรงนี้ก่อน เจนเจน โอ้ลงไปเหรอ
เกิดใหม่มาซะ ไม่โก้ตายนะ แช่กูดิแช่กูดิ ปะโกะออกไปแล้วเหรอที่หลอกไปแล้วเหรอพี่ ไม่เห็นเลยอะ
น่าจะ relog ไปแล้วไม่เจอนะ เดี๋ยวไปหาก่อนมันน่าจะอยู่บ้านมัน ไม่เจอบ้านมันไม่มีใช่ปะเดี๋ยวผมหาแถวบ้านเราก่อน
ไม่มีผมเห็นเฟโรอยู่หน้าบ้านอะ
โอเคเดี๋ยวผมหาแถวบ้านเราก่อน
ทำให้ติด ไม่หนีตายนะกอนลิตี้ลูกโป่งหมดตายนะ โอ้โหแล้วเต็มหัวเลยวะ ดักเมดตัวไหนวะตายหามันซะ แช่แหละโดนใบอีกแหละ ระเบิดทีต้าระเบิดมันทีต้าระเบิดมัน ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด กิโยนี่หนีแล้วนี่
ได้ผมละเดี๋ยวผมล่อมาให้กลาง
ใช่อะพี่
ไอ้แก๊งเด็ก
โอ้โห ทีเดียวไม่แช่ผมทิ้งก่อน ไหนหัวดักเมดหัวไหนวะหัวนี้ไอ้ฟูบเนี่ยเหรอ ผมอยู่11นะพี่
เซ็นเตอร์
เดี๋ยวผมไปหา center ใช่ไหม
เอาสักตัวนึงที่หน้า
กำลังไปหา
โอเคโอเค
ไม่ใช่ผมทิ้งมันหนืดผมอยู่ไหนผมไปไม่ได้อะไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ไปเลยไม่ได้ระเบิดตรงนี้ก็ได้
โอ้มันแช่ผมกัน
เนี่ยผมโดนทั้งแช่ทั้งหนืดทั้งอะไรเต็มเบาะเต็มหัวเลยเนี่ย
ทางไปเดียวกันได้อยู่ครับ
ตัดเลือด ถ้ามันแช่มันบั๊กเหรอวะทำไมแล้วมันกระตุกแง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 กอยู่ตรงเนี้ย
แล้วผมว่าซื้อเป็นบั๊กเหมือนกัน
เวลาโดนแช่มันกระตุกมันดิ้นอ่ะ
มันตกกัน ใช่ใช่
เนี่ยโดนหนืดละ แอปเปิลไฟ
ผมไปช่วยพิซซ่าไปไหนละ มันไปแล้วเหรอกลับฝั่งนี้
หาหัวดักเมดก่อนเบื่อมากดักเมด
ไปเอามิลาติดีกว่า นี่
ตรงนั้นมันเยอะเหรอพี่ตรงนั้นมันเยอะเหรอ
มันถึกอยู่นะมิลาติ
เยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นพวกไอเนี้ยพวกที่มาช่วยมิลาดอ่ะไม่ได้กินมิลาดพวกเนี้ย
W9 เหรอ โอเคโอเคกำลังวนไปพี่
นี่ไอเฟิร์สอยู่เมื่อกี้
12เหรอ
ไอ้นี่อยู่ไม่รู้9หรือ5แล้วไม่อยู่
ตรงนี้มีใคร ทันทัศน์
ถึงแล้วคนเนี้ย
ตัวนี้เหรอเมลตินี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้เราเขียวหมดเลยจัดให้
นี่ธนูก่อนเลยธนูก่อนเลยธนูตายแล้ว ตายไปกินนิ้ว
แซบเหรอเมื่อวานปากแซบเหรอแช่ผมทิ้งไอ้เหี้ย
อ้าวเดี๋ยวรอ โอ้โหแย่อีกแล้ว
ผมไปเลยผมก็โดนไอ้แช่เนี่ย
โอเคมีสติต่อ
ที่ผมไปไหนผมไม่ก็แช่แต่ผม หนืดได้ป่ะจัดให้กดลุงให้ หนืดได้ป่ะ
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีของเลย
หนืดไปมีป่ะ
เฮ้ยผมกระตุกอีกแล้วอ่ะ
อ่ะจิ้มให้จะตายแล้วตายสองทีแล้วอะไรหนู
กระตุก ต้องไปบ้านมันเมื่อกี้ไอ้เฟิร์สมันอยู่เมื่อกี้ ต้องไปหาดู เมื่อกี้มันบีดหรือเปล่า
ตรงนี้มีใคร
ไปก่อน
ไอ้เฟิร์สนี่เขาหนีเข้าบ้านแล้วนะ
อยู่ในบ้านอ่ะ
ใช่ในบ้านในบ้านในบ้านดักหลังบ้านเลยก็ได้พี่ ผมว่าหนีออกหลังบ้านแน่เลย
โอเค
หายไปแล้วอะ
ก็จะหลังบ้านแล้ว
อ๋ออันนี้อยากเล่นใช่ไหมมาออกมาดิออกมาดิออกมาไกลๆประตูนี่กูจอดให้
อ๋อเนี่ยผมเจอแล้วเจอแล้วไอ้เฟิร์ส
ตีประตูทิ้งก่อน
มันอยู่เป็นหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ N1 ไปนู่นเหรอ
ใช่ใช่ ตามบ้านแล้วตามบ้านแล้ว เรียบร้อยดีพ่อหนุ่ม
เรียบร้อยดอกละ50,000
เรียบร้อยดีพ่อหนุ่ม
เอามานี่
ผู้ชายที่ปากดีสุดในเซิร์ฟ
เอามานี่
เดี๋ยวผมจบประตูบ้านให้
เมเปิลเมเปิลนี่พวกมันใช่ไหม
ใช่ใช่ฆ่าได้เลย
โอเค ไปกดฟ้าแล้วมั้งเนี่ยกดบัฟถึกไปแล้ว
เดี๋ยวสักนิดดีกว่าน่าจะออกไปแล้ว อ๋อมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ไอ้เฟิร์สอยู่ในบ้าน
ประตูแตกยังพี่
เนี่ยแตกแล้วผมจอดแล้ว
ผมดักหลังบ้านให้ ออกหลังบ้านออกนะออกหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเอ้ยไม่ออกไม่ออกผมดักไปดักประตูหลังเลยผมดักไปแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ โอเคได้เดี๋ยวผมเข้า
ไม่ต้องละตายแล้ว
ตายแล้วโอเค
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวจอดก่อน
ตีกากันสบายใจเลยล่ะกดปีก่อนเดี๋ยวดังเมดแช่
มันกันได้เปล่าปีกกับไอ้แช่ดังเมดอะ
ปีกันได้ปีกันได้พี่
ใช่ดังเมดมันโกงจริงว่ะ
ใช่พี่ต้องปีก่อนอย่างเดียวอะ
จะไปหาคนฆ่าดีกว่า ต้องไปเคลียร์นี่กาล่างอ่ะฆ่าคนอ่ะไปเคลียร์เลย
ฟ้า
ข้างล่างข้างล่าง กาคู่
โอเคโอเคพี่
เราแล้ว
ผมตีกิโยอยู่เนี่ยมันกดโป่งอยู่เนี่ย ตาย เล่นเหรอ โอ้โหแช่อีกแล้ว
ทีนี้มันอยู่อันนี้ด้วยนะมันอยู่วิลาดด้วย
ใครนะพี่
อากิมิอากิมิ
อ๋อกิมิ
ธนู ฮิวธนูฮิวช่วยกดของมันก็มีอยู่นะ
โอเคพี่
เอาใครนะมูสาคือใคร โอเคเดี๋ยวช่วย
ลุมเพื่อนกูเหรอลุมเพื่อนกูเหรอ
ถ้า ช่วยไอ้ต้นไม้ฆ่ามูสาก่อน
เนี่ยผมตีนี่อยู่ไอ้ อะไรมูลติเนี่ย หนีสัตว์หนีหนีจับมันไม่ได้มีกระดอน ล้างกระดอนมาก่อน พิซซ่าหนึ่งได้ปะ ล้างกระดอนได้ปะ ลงมานาไหมละไม่รู้มีมานาไหม หนีแล้ว หนีไปทางกลาง นี่เขาเพื่อนมันเหรอโอนิกอะไรเนี่ย ขี่รถเฟโรนี่ไล่ไปนู่นแล้วเจนนิวอยู่กลางยิงเปอร์เซ็นต์เทจอยู่2%อยู่ จากให้จานได้ผมมาแล้ว เอ้า ตัวมันวาร์ปเหรอวะไม่จับแล้วมันลอยไปนู่นเลย ตัวมันวาร์ปตัวมันบักตัวมันบัก ตัวมันบักเอ้า ดูเห็นปะมันอยู่ตรงนู้นอะแต่มันมาตายตรงเนี้ย เนี่ย เจนนิววนไปทางหลัก N12 เลยพี่ มันจะไปทาง N12 แล้วมันอยู่กา W11 ไป 12ไปแล้วกดไปแล้ว
11นะ
มันไป12ครับพี่
โอเคโอเค
เจนนิวอยู่เนี่ย เรียบร้อยเอ้าบั๊กอยู่บนเนี่ยแช่ผมแล้วพี่หน้า12หน้า12เจนนิวหน้า12แช่ผมทิ้งไว้แล้วผมจับมันทิ้งไว้แล้ว
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไป
อยู่กับมูสะนี่ เนี่ยตัวมันบั๊กอะ ภาพมันบั๊กอะพี่ เนี่ย ไปแล้ววนไปทาง
มันไปหน้าบ้านแล้ว
N1 แล้ว ทาง N1 แล้ว
โอเคโอเคเนี่ย ไป
หน้าบ้านวนไปทางบ้านขึ้น N12
12
หนีไป12แล้วหนีแล้วหนีแล้ว ดักเจอ ตอนทำไม่เจอเนิร์ด
มันมีบอกว่า
เรียบร้อยบักก็ช่วยมึงไม่อยู่กูโนมอน ตาย
โอ้โหมันใบไม่พักเลยว่ะ นี่กู้ดาวเลยจ้ะ
อ้าวทำไมอ๋อมานาผมหมด ผมก็ว่าไปทำอะไรไม่ได้วะ วันนี้มีใคร
หาคุณค่าดีกว่า
อะไรวะไอ้เฟิร์สหายไปเลยวะ
ใช่
ไปหนีออกหลังบ้านหมดแล้วหนีออกหลังบ้านหมดแล้ว
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วจิมมี่อยู่
เอาใครอะเจนิวเหรอ
จิมมี่ไอจิมมี่ก็ได้กับจิมมี่ไหวว่ามันอยู่แก๊งเดียวกันมันคืออันนี้มันคือมิลาดมันคือมิลาดพวกเนี้ย
โอเค
แก๊งมิลาดแก๊งมิลาดเดี๋ยวจะประตูบ้านให้
จะระเบิดประตูทิ้งตีประตูทิ้งไว้หน่อยพี่
โอเค
ดักหน้าบ้านใครดักหน้าบ้านดักผมด้วยนะ พวกนี้กระจอกตีผมไม่เข้าหรอกเดี๋ยวแทงให้
ไม่เหมือนกัน
หนีไม่ได้หนีไปหน้าบ้านแล้วล่ะ
น่าจะเอ้ยเจนนี่
เจนิวไปไหนวะพี่ เอาหนีไปหน้าบ้านแล้วล่ะ
ประตูแตกหน้าบ้านประตูแตกเหมือนกัน
มันวนไป12เหมือนเดิม ไปแล้วไปกลางแล้ว เรียบร้อยไม่ต้องวิ่งตาย
ว่าหนุ่มลงมาคุยกันก่อนไอ้น้อง
เอาประตูเปิดเรียบร้อยดิ สลายโตดิตรงนี้ไปเกิดมาใหม่อย่ามา FK ตีกาไม่ดี เกิดมาใหม่หนู โอ้โหเบื่อธนูอ่ะแม่งมีแต่เขียว เขียวกับโกดเนี่ยเบื่อมากเลยพี่
จริง
ติดได้แล้วติดได้ติดได้แล้วติดได้แล้ว โกดละเอาประตูปิดไปไหน ตาย เรียบร้อยเขียวไปแล้ว ชีวิตนี่เจอแต่เขียวเขียวกับฟ้า
ไม่ได้ป่ะ ไม่ได้โอ้โหโกดอีกแล้วพ่อหนุ่มมาคุยกันก่อน เข้าไปไหนแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
แช่กูดิ หนีเอาหลังบ้านแล้ว เอาดาบกูไปแดก มึงจะได้ไม่ต้องแช่กู ตีเพื่อนกูเหรอตีเพื่อนกูเหรอ เอาเพนตากอน relog ไปแล้วเมื่อกี้ relog ไปแล้วเรา ยาคอบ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  ยาคอบยาคอบยาคอบ
แล้วขอบลงอ่ะ
ใช่ในบ้านหนีหลังบ้านแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะ
หลังบ้านแล้วออกหลังบ้านแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปด้วย
ได้หนีไปแล้วพี่
ขอฆ่าไอ้เรดเมียติดแป๊บนึง
มันน่าจะไปตีผมว่าน่าจะไปตีกาแหละ
หลังบ้านมันอ่ะ
ออกไปหลังบ้านออกไปทางหลังบ้านแล้วเมื่อกี้พี่
โอเคโอเค
ทำไร ไม่เหรอ ตีบัฟกูเหรอ
เออ
น่าจะไปตีกาแหละพี่
น่าจะอยู่กาคู่หลังไอ
น่าจะไปทาง E5 แหละผมว่านะ มันเพิ่งลงมามีบัฟ
ตอนนี้เจอแล้ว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 
อะไร
ดีนะฮะ
มันน่าจะมีบัฟที่ลงมาเมื่อกี้ ฆ่าหมด
ขึ้น 12นะมันไป12
เออโดนรูท
มันไป W11 พิซซ่า W1 ไม่ได้เปล่า
เอาเมกาล่า
อยากขอบอยากขอบ
ตุ้ม ตุ้มตายไปสัก ตีใครอ๋อก็ตีเพื่อนเรา เฮจินเฮจินเฮจิน โอ้โหร้อยโดนแช่แหละ ฝั่งมันเริ่มลงมามันน่าจะลงมาเอาแต้มกันมั้งผมว่านะ ลงมา W กันมั้งพี่
จะ เราทำคะแนน WB
ผมต้องฆ่า Dark Mage อีกเท่าไหร่อ่ะไม่กี่ตัวไม่รู้ที่มันจะได้ achievement อ่ะ หรือวะ
พบกันพบกัน
ใช่ฆ่า Dark Mage อีก100ตัว เอา achievement
หาทำเห็นเลย
Dark Mage นี่ไง Dark Mage เฮ้ยตอนนี้มันปากแซบนี่มันทะเลาะกับสลูปี้นี่ไอ้แก๊งเนี่ยไอ้คูเอล่าเนี่ย
ใช่ใช่
ทะเลาะกับไอ้โกงด่าไอ้สลูปี้อยู่เมื่อวานอ่ะ วากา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 วในบ้าน
อยู่ไหนไหนหน้าบ้านเหรอ
ในบ้าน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 
โอเค รอแป๊บรอแป๊บ
ตายก่อนไหม เรียบร้อยตาย
เดี๋ยวมึงจ่อให้เดี๋ยวมึงจ่อให้เดี๋ยวมึงจ่อให้
ตายแล้วพี่ มันเพิ่งลงมา
เดี๋ยวเจาะประตูให้เดี๋ยว
โอเคจ่อไว้จ่อไว้ หาค่า Dark Mage ก่อน เป็น Dark Mage จ้า นี่ไงเห็นหัวแบบ มันไม่เกิดแล้ววะ มันไม่เกิดแล้วอะ มูซ่ามูซ่ามูซ่า ออกแล้วบ้านไปแล้ว เจนนิวเจนนิวออกแล้วบ้านไปแล้วพี่
ครับครับครับ นี่ไงอยากขอบก็มาเหมือนกันอยากเข้าบ้านไปแล้ว
หลังบ้านเหรอพี่
ใช่เข้าบ้านไปแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในบ้านในบ้านเลย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว หน้าบ้านออกหน้าบ้านพี่เขียวออกหน้าบ้าน
โอเคโอเคโอเค ตามตามตาม
โอ้จับไม่ติด
ยาขอบไปไหนยาขอบ โอเค W11 W11
ไม่มีจุดเกิดอื่นเหรอวะไอ้วาเกาไม่เกิดเลยอะ
N1 เหรอน่าจะ N1 เปล่าไม่ได้มีเกิดเลย
น่าไม่แน่ใจอะพี่มันวาเกาไม่เกิดเลยอะ ตายไปนานแล้วล่ะ ยืนทำไรยืนมองหน้า
มันน่าจะร้อยหมดเวลาเกิดอะ
ยืนมองหน้าทำไรอะ ไม่มันไม่มีแต้มมันนะเว้ยพี่มันต้องขยับดิไอ้วาเกามันเพิ่งมานะ แต่หายแต่มันไม่ขยับอะไรงง หรือมันไปตายไปเกิดจุดอื่นแล้ว ดักเมดดักเมดนี่ไง เอจินขอค่าหน่อยจะเอาชิปเมนต์ ดักเมดดักเมด
E5 นะยาขอบ E5
โอ้โหไปไม่ได้ผมอยู่ในบ้านไกลเลยอ่ะ
โอเคโอเค
นี่ไงดักเมด
พิซซ่ามาแล้ว มันกำลังจะไปบ้าน
แปลงทำไรหนู ไม่ต้องเล่นแปลงก็ไม่ต้องเล่น ตีเพื่อนกูเหรอ ตาย ไม่มีดักเมดแล้วอะ ไปเกิดที่อื่นกันแล้วเหรอวะ
น่าจะมีเกิดที่น่าจะมี N1 อ่ะ
ไม่เอ็นหนึ่งของเราไม่ใช่เหรอพี่
เอาของเราแล้วอ่ะแสดงว่ามันออกอ่ะมันออกเกมอ่ะ
ใช่ครับ มาเกาเกิดแล้วนี่ โอ้แช่วิก ดักเมดเอาดักเมดก่อนเอาสแตทเอาชิเมนต์ก่อน โอ้โหแช่อีก ตีเพื่อนกู อย่ายุ่งกับเพื่อนกู อย่ายุ่งกับเพื่อนกู พีทูแกนโอเคพีทูแกนไม่ตาย
ไม่ออกเกมเฉยเลยยาขอบ what the fuck โอ้โห อะไรประมาณนี้
เจอดักเมดอีกแล้วขอค่าดักเมดนะครับ เขียวแหละ เฮ้ยดีไอถอยไปให้มันฆ่าจำมันทิ้งไว้ดีไอจำมันทิ้งไว้ ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว ตาย ลงไปเป็นตะก้อนมันเดียอย่าตาย เดียอย่าตาย จำไม่ติด ล้มอยู่เหรอ จำไม่ติดวะรอดตัวไปแล้วมึง